ไหนนะคะที่ยังคงความเสียหายมากอยู่สำหรับในส่วนของภาคกลางแล้วก็ภาคอีสานนี่ต้องบอกว่าตัวเลขอยู่ที่พระนครศรีอยุธยา
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่ 13 อำเภอนะคะ 160 ตำบลค่ะ
ค่ะ
และเสียหายที่หมู่บ้านทั้งหมด 1,074
หมู่บ้าน
หมู่บ้านเลยทีเดียว
ต้องถือว่าเยอะที่สุดในภูมิภาคของภาคกลางแล้วก็ภาคอีสาน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ส่วนภาคใต้เนี่ยนะคะก็ยังอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ค่ะ อยู่ที่ 23 อำเภอนะคะ 161 ตำบลค่ะ และ 1,189 หมู่บ้านค่ะ
โอ้ก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
โอ้ แล้วก็จังหวัดอื่นก็มีสงขลาก็เยอะเหมือนกันนะคะที่นราธิวาสเองก็เยอะพัทลุงก็เยอะนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สุราษฎร์ธานีก็เยอะ
อืม
นะคะแล้วก็ที่ระนองกับชุมพรนี่ตัวเลขยังไม่เท่าไหร่ยะลาก็ยังไม่เท่าไหร่
ยังน้อยๆอยู่
ใช่ค่ะระนองนี่จะน้อยสุดนะคะ
แต่
ค่ะ
ค่ะยังไงก็ต้องติดตามนะคะพยากรณ์อากาศอย่างเขาเรียกว่าอย่างต่อเนื่องไม่งั้นเดี๋ยว
ต่อเนื่องนะ
ใช่จะได้ป้องกันกันได้
จะแบบว่า
ห้าม
ทัน
ป้องกันไม่ทัน
หยุดขาดข่าวสารเลยทีเดียว
ท่วงที ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะก็ติดสถานการณ์ข่าวบันเทิงนะคะกันนิดหนึ่งนะคะก็ตอนนี้ไม่มีอะไรนะคะที่จะต้องตามเท่าพอลล่ากับเอ็ดเวิร์ดแล้ว
ใช่แล้วเขาออกงานคู่กันแล้วค่ะ
ครั้งแรกไม่รู้จะเก็บเงิน
ค่ะ
make money เอาไว้เป็นแบบว่าค่าจัดงานหรือเปล่าเพราะค่าสินสอดเอ็ดเวิร์ดบอกเตรียมแล้วเป็นร้อย
สินสอดนะนะคะ
ใช่นะ
ล้าน นะคะก็ควงกันออกงานค่ะแล้วก็มาเผยนะคะว่าตอนนี้ได้มีการเตรียมการคืบหน้าแล้ว
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นส่วนของโรงแรมนะคะก็ให้เพื่อนๆไปทำใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีทีมงานด้วยอ่า
นะคะก็ล้วนแต่เป็นอีเวนต์จากเพื่อนๆทั้งนั้นเลยล่ะค่ะแต่ว่าในส่วนของชุดแต่งงานที่หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะจะจัดทันหรือเปล่าสรุปว่า
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ไม่ค่อยพร้อมนะ
นะนะ
แล้วก็เจ้าสาวว่าที่เจ้าสาวขอเวลานิดหนึ่งค่ะเพื่อที่จะไปทำสวยเพื่อคนที่คุณรักคือคุณเอ็ดเวิร์ด
เข้าคอร์ส
ขอไปเข้าคอร์สหน่อยนะ
ตอนนี้รีบเคลียร์งานเป็นการด่วนเลยสำหรับพอลล่าเองนะคะแล้วก็เดี๋ยวเข้าคอร์สเจ้าสาวเสร็จเพื่อให้ทันวันที่22ที่จะแต่งงานนี้แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
นะคะส่วนทายาทก็บอกขอเบรกเอาไว้ก่อนเลยเพราะอยากเที่ยว2คนอยากทำงาน2คนเก็บเงิน
อยาก
ใช้ชีวิตคู่แล้วก็
ไว้ก่อน
สวีทกันอยู่นะคะ
ทำงาน
แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากชมข่าวนี้นะคะแบบเต็มๆนะคะก็สามารถนะคะมาเจอกับพวกเราได้ทางทีวีพูล Channel ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะหากท่านต้องการรับชมการทดลองออกอากาศฟรีนะคะของเราที่มีมากกว่า10ช่องดูฟรีจนถึงต้นปีหน้าค่ะเพราะว่าจะทำให้คุณเนี่ยได้ดูจุใจมากยิ่งขึ้นก็ทำได้ง่ายมากค่ะเพียงแค่ปรับจากตำแหน่งเดิมของท่านนะคะมาตำแหน่งใหม่ของเราที่
ค่ะ ใช่
Satellite SES 1หรือว่าชื่อเดิมเนี่ยก็คือ
ค่ะ
AMC4 นะคะที่ 101 West ค่ะ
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 ค่ะ วิธีการปรับค่ะง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่ท่านต้องปรับจานดาวเทียมของท่านนะคะ หมุนไปตามเข็มนาฬิกาเพียงแค่ 4 องศาเท่านั้นค่ะ ก็จะเจอตำแหน่ง SES 1 ของเราแล้วค่ะ
ค่ะแล้วก็ข่าวดีกว่าใครนะคะคือต้นปีหน้าค่ะคุณจะดูได้มากกว่า40ช่อง
ค่ะ
นะคะและมีความคมชัดอย่างแน่นอนค่ะอันนี้ขอ confirm นะคะเพราะเราจะทำการแจกกล่อง
ค่ะ
TV Pool Satellite Box นะคะฟรีแต่มีค่าใช้จ่ายเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นอย่างที่พวกเราบอกกันไปทุกๆวันนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่าที่1ก็คือค่า Deposit Box นะคะค่ามัดจำกล่อง70เหรียญ
ค่ะ
อย่างที่บอกไปค่ะได้คืนแน่นอนถ้าเกิดว่าคุณนำกล่องเนี่ยไปคืนในกรณีที่คุณไม่ใช้แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็โดยไม่มีกำหนดระยะเวลานะคะแล้วก็มีค่า activation fee ค่าเปิดบริการใช้กล่องเพียงแค่ 30เหรียญเท่านั้นเองซึ่งถือว่า
ค่ะ
ถูกมาก
ถูกมากดูเบอร์เราไว้แล้วก็นี่เลยค่ะนะคะวิธีการที่ท่านจะได้ชมมากกว่า40ช่องอย่างที่พวกเราบอกไปนะ
<laughs>
ค่ะ
คะท่านก็แค่สมัครเป็นสมาชิกค่ะรายปีปีละ150เหรียญเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะท่านก็จะได้รับชมช่องที่มากกว่า40ช่องเนะคะส่งตรงจากประเทศไทย แต่ถ้าหากว่าท่านเนี่ยไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกนะคะ ท่านยังคงรับชมช่อง Basic Channel
ค่ะ
ได้เหมือนเดิมนะคะมากประมาณ 10 ช่องอย่างแน่นอนแล้วก็ช่อง
อืม
TGN ที่ชมพวกเราอยู่นี้ก็ได้ดูอย่างแน่นอน
เหมือนเดิมนะ
ค่ะ
ใช่แล้ว
คะ
นะคะ
ค่ะย้ำกันอีกครั้งค่ะว่าหลังจากได้รับกล่องฟรีแล้วนะคะท่านไม่ต้องทำการปรับจานใหม่ใดๆอีกเลยค่ะเพียงแค่เปลี่ยนกล่องนะคะแล้วก็มาเป็นสมาชิกกับเราค่ะก็จะสามารถรับชมช่องได้มากกว่า 40 ช่องค่ะถือว่าเป็นประวัติการเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนรายละเอียดนะคะการแจกกล่องว่าเราจะไปแจกที่ไหนยังไงเมื่อไหร่ค่ะเราจะมาอัปเดตให้ทราบเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าอย่างที่พี่ตุ๋ยบอกไปว่าถ้าหากท่านไม่ได้เป็นสมาชิกของเรานะคะท่านก็จะสามารถรับชมได้ประมาณ10ช่องนะคะซึ่งเป็น Basic Channel ค่ะแล้วก็ถึงท่านไม่ได้เป็นสมาชิก
ใช่ค่ะ
TV Pool แต่ว่าช่อง TGN ที่ท่านรับชมอยู่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมอย่างแน่นอนค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าช่อง TGN จะหายจะพลาดการอัปเดตละครข่าวสาร
ค่ะ
ใช่ค่ะคือยังอยู่เหมือน
ข่าวอะไรก็แล้วแต่ไม่พลาด
ยังอยู่แน่นอนนะคะวิธี
เดิม
อืม
การอย่างละเอียดนะคะเข้าไปดูได้ที่ www.tvpoolus.com ค่ะหรือโทรสอบถาม Customer Service ได้ที่ 18009212595 นะคะหรือถ้าท่านไม่สะดวกจริงๆก็สามารถเรียกช่างในพื้นที่ของท่านได้ค่ะ
ว้าวแล้วก็มี
ค่ะ แล้วก็ ใช่สำหรับพี่น้องชาวไทยชาวลาวนะคะที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาเราสามารถโทรมาแจ้งลงทะเบียนเพื่อขอรับจานฟรีเนี่ยได้นะคะที่เบอร์
อืม
18009212595 ค่ะเพื่อจะได้รับชมรายการสดจากประเทศไทยที่มากกว่า 10 ช่องนะคะ
ค่ะ
ใครที่อยู่ละแวกเดียวกันเนี่ยก็เชิญชวนมาทั้งหมู่บ้านเลยจะได้เรียกเขามาทีเดียวนะ
เออ จะได้ดูพร้อมๆกัน
ค่ะ
คะ
อืม